กาญจนบุรี ไม่รอดเพราะวงจรปิด เจ้าหน้าที่สนธิกำลังรวบเด่น ท่าโป่ง วัย สี่สิบสาม ปี เมายา อุ้มยาย หกสิบสี่ ปีข่มขืนในป่า หลังข่มขืนเสร็จได้ถ่ายอุจจาระไว้ในที่เกิดเหตุ มีกล้องวงจรปิด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายใต้การอำนวยการของนายสมบูรณ์ แผนสมบูรณ์ นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี โดยว่าที่ร้อยตรีธนายุทธ พินิจมนตรี ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง พร้อมด้วยสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน กองร้อยอาสารักษาดินแดน อำเภอเมืองกาญจนบุรีที่สอง เจ้าหน้าที่ทหารชุดชปขวกองกำลังสุรสีห์ พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลวังด้ง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันติดตามจับกุมตัวคนร้ายก่อเหตุข่มขืนหญิงสูงอายุ และกำลังหลบหนีอยู่ในพื้นที่บ้านท่าโป่งหมู่สาม ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ทำการจับกุมตัวนายภัทรพลหนูขาว อายุ สี่สิบสาม ปี ที่อยู่ ยี่สิบเจ็ด หมู่สาม ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี สถานที่จับกุม บริเวณริมถนนสาธารณะ ภายในหมู่บ้านบ้านท่าโป่ง หมู่สาม ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ผู้เสียหายคือนางอนง เหลาปัญญา อายุ หกสิบสี่ ปี พฤติการ เวลา หกนาฬิกา ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่า เกิดเหตุคนร้ายทำการข่มขืนและชิงทรัพย์หญิงสูงอายุ เหตุเกิดเมื่อประมาณ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาชุดจับกุมจึงได้วางกำลังปิดล้อมหมู่บ้าน จนพบชายต้องสงสัย ซึ่งมีรูปพรรณตรงกับกล้องวงจรปิด ที่ชุดจับกุมสืบสวนหามาได้ กำลังเดินอยู่บริเวณทางสาธารณะในหมู่บ้าน จึงแสดงตัวและขอตรวจค้นกระเป๋าสะพาย พบว่ามีไฟฉายคาดหัวอยู่ในกระเป๋าสะพาย ซึ่งสองอย่างมีลักษณะคล้ายกับคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ ซึ่งตรงกับในกล้องวงจรปิด จึงได้นำตัวมายังที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเพื่อซักถาม และให้ผู้เสียหายมาชี้ตัว ผู้ก่อเหตุจึงรับสารภาพว่าเป็นบุคคลเดียวกับในภาพ และเป็นคนที่ก่อเหตุข่มขืนและชิงทรัพย์หญิงสูงอายุจริง ชุดจับกุมจึงขยายผลติดตามหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม พบว่าผู้ก่อเหตุได้นำเสื้อผ้าที่ใช้สวมใส่ขณะก่อเหตุทิ้งไว้ในไร่อ้อย จึงทำการยึดไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี ผู้ต้องหาได้สารภาพว่าได้ทำการข่มขืนหญิงสูงอายุและชิงทรัพย์ดังกล่าวจริง โดยได้ชิงทรัพย์ไปเป็นเงินประมาณ ห้าพัน บาท โดยเงินที่ได้ได้นำบางส่วนไปซื้อยาบ้าและของใช้ส่วนตัวทั้งนี้ในขณะที่ผู้ต้องหาได้ก่อเหตุเสร็จได้ถ่ายอุจจาระทิ้งไว้บริเวณที่เกิดเหตุด้วย ชุดจับกุมจึงได้ทำการตรวจปัสสาวะ พบมีสารเสพติดประเภทเมทแอมเฟตามีนในร่างกาย จึงทำการจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสภ.ลาดหญ้าเพื่อดำเนินคดีต่อไป ทั้งนี้ชุดจับกุมได้แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงประเภทหนึ่ง โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย ส่วนความผิดฐานกระทำชำเราและข้อหาชิงทรัพย์นั้น ผู้เสียหายได้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนด้วยตนเอง ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน